อะไรคะคุณลุง
กลุ่มผู้ผลิตน้ำปลาบ้านหนองม่วง
อืม
ตราเลาขวัญ
ค่ะแล้วประวัติความเป็นมานี้คือเป็นมายังไงคะที่ก่อนที่เราจะมาก่อตั้ง
ก็สมัยปู่ย่าตายายนะเป็นสมัยปู่ย่าตายายเรามาก็มีน้ำปลามากขึ้นมาเองมันเป็นน้ำปลาแบบชาวบ้านชาวบ้าน
อืม อ่าน้ำปลาชาวบ้าน
น้ำปลาชาวบ้าน
หนูอันนี้เป็น
เขามากจากปลาน้ำจืดนะครับตักน้ำปลาแต่ปลาแท้ๆเลยเป็นปลาสร้อยปลาตะเพียนเท่านั้น
อืมจุดเด่นของเรามันแตกต่าง
จุดเด่นคือซี่ธรรมชาติ
อ่าสีธรรมชาติกลิ่นหอม
กลิ่นหอมรสนิ่ม
รสนิ่ม
รสนิ่มไม่ได้แกงกินไม่ได้แกง
อืม ไม่ได้แต่งสีอ่าเป็นปลาน้ำจืดนะคะอันนี้เป็นปลาน้ำจืด
กับ ปลาน้ำจืด
คุณลุงบอกว่าอ่าเป็นสืบทอดกันมาจากปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
อืมก็เลยกลับมา
นะครับ
ภูมิปัญญา
ก็
เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา
น้ำปลาเนี่ยครับ ก็กล้าการันตีได้เลยเพราะว่าเมื่อปีห้าสี่เคยได้รับพระราชทานมาแล้วได้รางวัลที่หนึ่งระดับประเทศครับ
อืม โอ้ได้รับรางวัลที่หนึ่งระดับประเทศเลยนะคะอันนี้
ครับ
โอท็อปของเราเป็นโอท็อปสี่ดาวเลยใช่ไหมคะ
เมื่อต้องปีที่แล้วได้ห้าดาวแต่มาต่อมาไหมผมไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งอะไรมันไม่ค่อยดีร่างกายไม่ค่อยดี
อ๋อ ไม่มีเวลาส่ง อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ส่ง ซื้อได้ที่เดียวแล้วครับก็ไม่ได้ออกจำหน่ายที่ไหนผลจากแสดงสินค้าโอท็อปหรืองานต่างๆที่เขาเชิญไป
อ๋อ
นะครับแล้วก็ตั้งที่ตั้งอยู่ที่บ้านเลยที่ค่ายครับ
อ่าขอขอเบอร์โทรลุงได้ไหมคะ
ก็ ได้ครับ ศูนย์แปดเก้า
อ่า
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
หกหกหนึ่งศูนย์ครับครับสวัสดีครับ
หกค่ะขอบคุณค่ะ